สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซี นางไหมไพ่ยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะ แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาตัดใจจากคุณ เขา move on จากคุณ ใช่หรือไม่ เขากำลังจะตัดใจจากคุณ เขากำลังจะ move on จากคุณ ใช่หรือไม่คะนะคะ มาดูกัน สี่ไม้ 10 ดาบ ควีนไม้ ควีนเหรียญ ควีนเหรียญ เจ้าหญิงเหรียญนะ ก็จะเป็น9ไม้ เป็น10ไม้ ถ้าคำถามนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะตัดใจจากคุณ เขาจะ move on จากคุณ ใช่หรือไม่ ใช่หรือเปล่า หรือว่าเขา move on ไปแล้ว หรือว่าเขากำลังจะ move on หรือยังไง อะไร ทำไม เมื่อไหร่ กับใครนะ ที่ไหน <laughs> นะ ก็คือ แม่หมอมองว่าเขายัง move on จากคุณไม่ได้ค่ะ คือเขามีความรู้สึกกับคุณไปค่อนหัวใจแล้วนะคะ เขามีความรู้สึกกับคุณค่อนหัวใจแล้ว คุณมีค่าต่อเขามากมายนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึก อาจจะไม่ได้บอก หรืออาจจะไม่ได้ชัดเจนกับคุณ คุณก็เลยเลือกที่จะเงียบ และเขาเองก็เงียบ ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างไม่บอกความรู้สึก ไม่มีการคุยกัน ไม่มีการเคลียร์ใจกัน จะถามว่าเขา move on หรือเขากำลังจะ move on หรือว่าเขาจะตัดใจอะไรเงี้ย ยังนะคะ แม่หมอมองว่าเขาไม่ได้คิดนะ เขาไม่ได้คิดที่จะ move on จากคุณเลย เพราะคุณคือความสุขของเขาค่ะ The Sun ออกมา คุณ The World ไม่ใช่ The Sun The World ออกมา คุณคือโลกทั้งใบของเขา คุณคือความสุขของเขา The Hierophant เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณจริงๆนะคะ เขาอยากจะบอกรักคุณ เขาอยากจะชัดเจนกับคุณ เขาไม่ได้คิดที่จะ move on กับคุณเลย เขารอคอยแต่เพียงคุณนะ สามไม้ออกมา แล้วก็คือ King of Pentacles เนี่ยหมายถึงว่าก็คือคุณ เขาก็ยังมีคุณอยู่ในหัวใจ แต่อาจจะนิ่งๆเงียบๆ หรือไม่สามารถที่จะเปิดเผยความรู้สึกได้ แต่ตอบคำถามตาม topic นะคะ ว่าเขากำลังจะตัดใจจากคุณ เขากำลังจะ move on จากคุณใช่หรือไม่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่นะคะ ขอถามต่อแล้วเหตุใดทำไมเขาถึง เขารักคุณก็จริง ทำไมเขาถึงไม่บอกความรู้สึกไม่เคลียร์ใจนะคะ จะเป็น5ไม้ Wheel of Fortune 7ถ้วย ว้าว Two of Cups แล้วก็จะเป็นคิงไม้ เหตุใดเขาทำไมถึงไม่บอกว่าเขารักคุณมากๆ ทำไม มี5ไม้นี่หมายถึง การแข่งขันนะคะ 5ไม้สำหรับนี้เป็นการแข่งขันนะ คุณอาจจะมีตัวเลือกเยอะหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีอะไรที่จะต้องโฟกัสมากกว่าที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักนะคะ และ Wheel of Fortune ออกมาเขามีความประมาณว่ามีความเชื่อนะคะ ว่าคุณคือโชคชะตา คุณคือเนื้อคู่ของเขา คุณคือคนรักของเขา เขามีความเชื่อว่ายังไงคุณก็เป็นคู่ของเขา รอให้เขาเคลียร์ปัญหาอะไรของเขาไปก่อน ประมาณนี้นะ เขามีความเชื่อว่าคุณอาจจะน้อยใจหรือจะเงียบไปอะไรก็แล้วแต่ แต่เขาเชื่อนะคะว่าสักวันหนึ่งเขากับคุณจะได้กลับมารักกันดังเดิมนั่นเองนะคะ แต่ถามตอบคำถามตาม topic เขากำลังจะ move on จากคุณใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ เขากำลังรอคอยความรักของเขาก็คือคุณนั่นเองนะคะ มาดูซิว่าแล้วใจเขานะคะด้วยไพ่ฟังใจแล้วใจเขาตอนนี้ใจของเขานะคะ ตอนนี้ที่รู้สึกกับคุณที่แท้ทรูแต่เขาไม่ได้บอกนะ ดูจากหน้าไพ่แล้วเขาเป็นคนที่บอกความรู้สึกไม่ค่อยเก่งชอบเก็บความรู้สึกนะ แล้วในใจที่แท้ทรูของเขาที่มีต่อคุณคืออะไร วัดใจ อยู่อย่างเหงาเหงาทะเลใจ จักรยานสีแดง แล้วก็ดาวเรืองดาวโรย <coughs> คุณมีค่าสำหรับเขามากๆเลย เขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต อยู่ในเป็นคู่ชีวิตของเขานะคะ เขาอยากมีคุณเป็นคู่ชีวิตของเขา ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาคลั่งรักคุณสุดๆ เขาเหงามากๆ แต่ว่าเขามันมีความที่แบบยังไม่กล้านะคะ คืออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แต่คือยังไม่กล้า ก็อยากวัดใจอยู่ว่าจะยังไง แต่มันมีความแบบว่า ถ้าเกิดเขาบอกรักคุณหรือพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ถ้าเกิดคุณไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นกับเขาแล้วเขาก็หน้าแตกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็กลัว ก็เลยดูท่าทีไปก่อนนะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรคะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรเนาะ มาดูกัน ดูกัน แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร Heart to heart conversation ตอนนี้คุณกับเขานะคะ คิดถึงกันมาก คุยกันทางจิตวิญญาณ คุยกันทางโทรจิต คุณคิดถึงเขาแบบไหนอย่างไร เขาก็คิดถึงคุณแบบนั้น New Love เดี๋ยวก็ได้กลับมาดีกัน ไม่ move on ไม่ move on ทั้งคู่เลย คุณก็อยากจะ move เหลือเกิน ก็ move ไม่ได้ เขาก็ move ไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวกลับมารักกันใหม่ กลับมาคุยกันใหม่เหมือนเดิมนะจ๊ะนะจ๊ะ First เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณก่อนค่ะ คุณรอหล่อๆสวยๆได้เลย แต่ก็ยังมีการแบบคล้ายๆกับว่ายังไม่ได้เปิดทั้งหมดนะคะ มีการแบบคล้ายๆว่าเก๊กๆกักๆไว้ก่อนยังไม่บอกความรู้สึกนั่นเองนะ แต่เชื่อเถอะ คุณคือคนที่เขารักจริงๆค่ะ นะคะ ก็จบไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ